อยากจะมีรายได้กับ Facebook และอยากจะผ่านการตั้งค่าโฆษณาไม่ว่าจะเป็นโฆษณาในคลิปสั้น reels โฆษณาในสตรีม สวัสดีค่ะ มาพบพ้อกับแม่รุ่งคนหนองบัวบ้านเฮาอีกแล้วจ้า ผู้ใดอยากจะมีรายได้กับ Facebook บ้างจ้า อยากมีบ่ แค่ทำคลิปวิดีโอเฮาก็สามารถสร้างรายได้กับเพิ่นได้จ้า แต่ก่อนอื่นเฮาต้องผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ หรือเพิ่นอัญเชิญให้เฮานี่ไปตั้งค่าการสร้างรายได้หรือว่าตั้งค่าโฆษณาเด้อจ้า เฮาถึงจะมีรายได้กับ Facebook เพิ่น แม่นบ่จ้าทุกคน นั่นละเป็นปัญหาเป็นประเด็นอยู่ตอนนี้เนาะค่ะ สำหรับครีเอเตอร์หลายๆ ท่านที่อยากจะมีรายได้กับ Facebook เพิ่น แต่เฮาบ่รู้ตัวว่าเฮาเฮ็ดผิดกฎผิดเกณฑ์เนาะค่ะ ถ้าเกิดเฮาบ่รู้ตัว เฮาต้องระมัดระวังในการเวลาที่เป็นมือใหม่ เขาเรียกว่าเป็นมือใหม่ในช่วง 60 วันแรกค่ะทุกคน อย่าทำผิดกฎมาตรฐานชุมชนหรือผิดกฎของพาร์ทเนอร์นะคะทุกคน มันจะได้ไม่มีบัญชีของเราขึ้นชื่อในเรื่องของการทำผิดกฎค่ะทุกคน เฮาจะได้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ไวมากยิ่งขึ้นจ้า แบบใดล่ะเฮาถึงจะบ่ผิดกฎผิดเกณฑ์ ให้ทุกคนนะคะที่เป็นครีเอเตอร์เข้าไปอ่านข้อกำหนดนโยบายของ Facebook ให้ละเอียดและให้เข้าใจ ถ้าเกิดว่าเฮาบ่อยากอ่าน แค่เฮาเอาหัวข้อใหญ่ๆ ก็ได้ค่ะ ไปศึกษาหัวข้อใหญ่ๆ หลักๆ เลย คือไม่มีภาพความรุนแรง ถ้อยคำที่ดูหมิ่นเหยียดหยาม คำอะไรที่มันสะท้อนถึงวัฒนธรรม ภาษา หรือว่าศาสนาอิหยังจั่งซี้เนาะค่ะ อันนี้เป็นหัวข้อหลักๆ สำคัญเลยนะคะ แล้วก็ภาพโป๊เปลือยต่างๆ นะคะ หรือว่าการพูด หรือว่าการเฮ็ดคลิปเนาะ เพิ่นเอาเบิดทุกอย่างเลยค่ะ สำหรับที่จะผิดกฎผิดเกณฑ์ เพราะว่าใน Facebook มีหลากหลายเพศ หลากหลายวัย หลากหลาย บ่ว่าจะเป็นเด็กน้อย บ่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ หรือว่าวัยใดวัยใดเนาะค่ะ สามารถเข้าถึงโซเชียลของ Facebook ได้ เพิ่นเลยจะมีข้อกำหนดว่าเฮาอย่าเฮ็ดผิดกฎ คนที่เป็นครีเอเตอร์นะคะ สำหรับคนที่อยากจะสร้างรายได้กับ Facebook เพิ่น คือเขามีมาตรฐานที่จะให้เฮาเฮ็ดเกี่ยวกับคลิปต่างๆ หรือว่าการเฮ็ดคลิปของเฮานะคะ เพิ่นจะมีข้อกำหนดมาให้เฮานั่นเองค่ะ เฮาต้องไปศึกษาหัวข้อหลักๆ มันเลยที่เฮาจะต้องรู้ว่าอันใดที่จะผิดหรือบ่ผิดนะคะทุกคน แม้กระทั่งการเขียนแฮชแท็ก หรือว่าการใส่ข้อความต่างๆ พาดหัวข้อคลิปอิหยังก็แล้วแต่ ถ้าเฮาใส่ผิด ชีวิตเราเปลี่ยนเลยค่ะทุกคน แล้ว AI เขาก็จะจับตรวจสอบ และมันจะทำให้ช่องของเรานี่ล่าช้าในการที่จะสร้างรายได้กับ Facebook นะคะทุกคน อันนี้คือแม่รุ่งเคยผ่านคลิปสั้น reels มาก็ประมาณที่ทำได้ 1 เดือนกับอีก 15 วันเนาะค่ะ เพิ่นก็เชิญให้แม่รุ่งตั้งค่าโฆษณาในคลิปสั้น reels ได้ เพราะว่าแม่รุ่งไม่เคยทำผิดกฎ อย่างเช่นการไปกดหัวใจถี่ๆ การไปตอบคอมเมนต์ถี่ๆ ก็เป็นการผิดกฎเช่นเดียวกัน เพราะว่าหยัง เขาจะมองว่าเฮาทำโดย ปั๊มยอดวิว ปั๊มยอดไลค์และไปซอยเพื่อนจั่งซั้นจั่งซี้มันเป็นการที่เหมือนกับเป็นสแปมนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นอย่าทำนะ ถ้าอยากจะผ่านในช่วง 60 วัน เพราะว่าเพิ่นจะเบิ่งเฮาในช่วง 30 60 วันว่าเราทำอย่างสม่ำเสมอหรือไม่ เราพร้อมที่จะเป็นพนักงานให้กับเขาหรือไม่ ที่จะผลิตสื่อผลิตคลิปออกมา และเขาจะสามารถวางโฆษณาใต้คลิปวิดีโอของเรานะคะทุกคน อันนี้คือเขาจะมองภาพรวมในโปรไฟล์หรือว่าเพจของเราใช่ไหมคะ เราจะต้องไม่ทำผิดกฎในช่วงนี้ที่เราเปิดมาสร้างรายได้ใหม่ ๆ หรือใครที่ทำมานานแล้วเราก็สามารถที่จะเริ่มว่าวันนี้เราเริ่มทำจนถึงวันที่60เราลองทำแบบไม่ผิดกฎเลยนะคะ มันจะง่ายต่อการที่จะสร้างรายได้และการทำคลิปให้ปังเนาะเพื่อที่จะได้มีเขาเรียกว่ามีคนเข้ามากดไลค์กดใจคอมเมนต์ให้เราและกลายเป็นกระแสที่มันเป็นคลิปที่เป็นกระแสขึ้นมา เราจะต้องทำมาสักคลิปหนึ่งเพื่อที่อะไรคะเพื่อที่เราจะผ่านโฆษณาในคลิปสั้น reels แม่รุ่งเคยมาแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันเทคนิคดีๆ ว่าเราจะต้องมีคลิปใดคลิปหนึ่งที่ปัง และมีผู้ติดตามจากคลิปนั้น มีคนแชร์คลิปของเรา หรือว่ามีคนมาติดตามจากคลิปนั้นของเรา เขาก็จะมองว่าคลิปของเรามีประสิทธิภาพ และอยากจะให้เราเป็นพนักงานกับเขา และทำมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ทุกคน อันนี้เราต้องลงคลิปอย่างสม่ำเสมออย่างต่อเนื่องอยู่แล้วใช่ไหมคะ นั่นแหละเนาะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนให้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ไวๆจ้าแล้วก็อย่าทำผิดกฎในช่วงที่เรายังไม่ผ่านเกณฑ์ เราต้องทำตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 60 เขาจะดูว่าเราทำผิดหรือไม่ในช่วง 60 วันที่เขาดูเกณฑ์นะคะ ทุกคนเข้าไปอ่านดูได้นะคะ ว่าเกณฑ์ของเขามันจะมีอยู่ 60 วันที่เขาจะดูเราและดูต่อไปอีกในระยะ 28 วันต่อไปอีก หรือว่าหลาย ๆ วันที่เขาดูเราประมวลผลให้เรานะคะ ทุกคน ถ้ามันมีการทำคลิปอย่างสม่ำเสมอ และคนเข้ามามีส่วนร่วมในคลิปของเราอย่างสม่ำเสมอ เขาก็จะเชิญเราอย่างแน่นอนจ้า ใครที่ทำมานานแล้วก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอยเด้อทำไปเรื่อยๆทำไปเป็นเพื่อนกันค่ะ สักวันหนึ่งมันต้องผ่านแน่นอน ถ้าเราไม่ทำผิดกฎนะคะทุกคน